สวัสดีครับนักเรียนคุณครู pollapat ปรองดองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง My favorite animal My favorite animal ครับสัตว์เลี้ยงที่ฉันชื่นชอบนะครับมีอะไรบ้างครับนักเรียน ครับประโยคคำถามนะครับ What is your favorite animal? What is your favorite animal? สัตว์เลี้ยงที่คุณชื่นชอบคืออะไรนะครับ อ่าอ่านี่เป็นประโยคบอกเล่านะครับ I like dogs. I like dogs. อ่ะฉันชอบสุนัขนะครับ อ่านักเรียนมาดูคำศัพท์นะครับเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ D O G dog dog นะครับแปลว่าสุนัขนะครับ อ่า C A T cat cat แมวนะครับ อ่า D U C K D U C K duck duck เป็ดครับ อ่า rabbit อ่าครับ rabbit กระต่ายนะครับ rabbit กระต่าย อ้าว chicken chicken อ่าแปลว่าไก่นะครับ chicken ไก่ อ้าว C O W cow cow นะครับวัวนะครับ G O A T goat goat แปลว่าแพะนะครับ S H E E P sheep อ่า sheep อ่าแปลว่าแกะนะครับ อ้าว horse horse อ่า horse อ่าแปลว่าม้านะครับ อ่า P I G pig อ่า pig แปลว่าหมูครับ อ่า We like dogs. We like dogs. อ่า we พวกเรานะครับพวกเราชอบสุนัขนะครับ อ้าว Mary Mary look อ่า Mary look is that a sheep? Is that a sheep? อ่า Mary Mary ดูนั่นสิ อ่าใช่ อ่าแกะหรือเปล่านะครับ Is that a sheep? ใช่แกะหรือเปล่า อ้าว ถ้าไม่ใช่ก็ตอบ No it isn't. No it isn't แปลว่าไม่ใช่นะครับ อ่า What animal is it? What animal is it? อ่ามันคือสัตว์อะไรนะครับ มันคือสัตว์อะไร It is a goat. It is a goat. อ่ามันคือแพะนะครับ goat goat แพะอ่าอ่านี้เป็นประโยคคำถามนะครับ What is your family's animal, Mary? อ่ะ Mary Mary สัตว์เลี้ยงที่เธอชื่นชอบคืออะไรนะครับอ่า Mary ตอบเลยครับ I like dogs. I like dogs. อ่าฉันชอบสุนัขนะครับอ่ะ Do you have a dog? Do you have a dog? นะครับ เธอมีสุนัขหรือเปล่า Do you have a dog? อ่าถ้ามีก็ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do แปลว่ามีนะครับ Dog are cute. อ่า Dog are cute. C U T E cute อ่าแปลว่าน่ารักนะครับอ่าสุนัขเป็นสัตว์ที่น่ารัก I like them. ฉันชอบพวกมันนะครับอ่าทีนี้มาดูการบ้านกันเลยนะครับอ่า homework homework การบ้านนะครับอ่าให้นักเรียนเขียนคำศัพท์คำอ่านอ่าคำแปลนะครับ เขียนคำศัพท์คำอ่านคำแปลอ่าทำทำลงสมุดนะครับ เขียนลงสมุดแล้วก็ถ่ายรูปภาพอ่านักเรียนถ่ายรูปภาพส่งเข้ามาใต้ลิงก์นี้นะครับ ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเข้ามาตรวจให้นะครับคำศัพท์ก็มีทั้งหมดอ่าสิบคำนะครับสิบคำอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าไว้เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ